สวัสดีครับ ผมเบนซ์จาก MaxTools นะครับ วันนี้จะมาเสนอนะครับ สินค้าตัวนี้ครับ เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่น TW22502A นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด 250 แอมป์สามารถเชื่อมไฟฟ้ากับงานเหล็กทั่วไปนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาง่าย เชื่อมนิ่มเชื่อมง่ายนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อน ด้านข้างนะครับ จะมีครีบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นครีบระบายความร้อน ด้านหน้าก็จะมีปุ่ม power นะครับ คอยปรับไฟได้นะครับ ตัวนี้ ภายในชุดนะครับจะมีหน้ากากนะครับ1ตัว มีกระจกดำ มีแปรงนะครับ แล้วก็เอาไว้เคาะสแลกนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีหัวคีบนะครับขั้วบวกขั้วลบ นะครับ ก็1ชุด หน้ากากเชื่อมตัดแสงอัตโนมัตินะครับ รุ่น TST 9306 นะครับ พอเวลาใส่แล้วจะตัดแสงอัตโนมัติสบายต่อสายตานะครับ ไม่ทำให้เจ็บตานี่ครับ มีปุ่มนะครับ ปรับความมืดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานเลยนะครับ ไม่ต้องมาเปิดปิดเหมือนหน้ากากธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานจริงกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานจริงของเครื่องเชื่อมกันเลยนะครับ ครับเนี่ยครับจบกันไปแล้วนะครับ กับการเชื่อมต่อเนื่องครับ ดูแนวเชื่อมนะครับ เชื่อมต่อเนื่องไม่มีสะดุดนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะครับ ทาง Facebook ทาง Shopee Lazada นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ